นี่คืออาวุธที่อันตรายที่สุดเท่าที่คุณเคยพบเจอ เหล่านักรบทั้งหมดต่างชักอาวุธที่มีรูปร่างคล้ายร่มออกมา และเตรียมพร้อมจู่โจม พวกเขากางอาวุธนั้นออกก่อนจะหมอบลงแทรกตัวอยู่ระหว่างร่มเหล่านั้น โดยใช้ร่มอันอื่นๆ เป็นโล่กำบัง ป้องกันตัวจากศัตรู จากนั้นพลทหารที่เหลือก็กระชากเชือกสุดแรง และทันทีที่เชือกถูกปล่อย ทหารทั้งหมดก็เริ่มหมุนตัวประดุจดั่งกงล้อพุ่งเข้าใส่ศัตรูเหล่ายามเฝ้าประตูที่เห็นภาพอันน่าประหลาดตานั้น รีบส่งสัญญาณเตือนภัยทันที กองกำลังฝ่ายตรงข้ามจึงปรากฏตัวออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นกลุ่มคนประหลาดเหล่านี้กำลังโจมตี ฝ่ายศัตรูจึงระดมยิงธนูเข้าใส่ทว่าอาวุธรูปร่างคล้ายร่มนั้นทำหน้าที่เป็นโล่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ลูกธนูของศัตรูไม่สามารถเจาะทะลวงผ่านไปได้ ในขณะเดียวกันเหล่านักรบก็สามารถโจมตีศัตรูจากด้านหลังร่มได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจัดการศัตรูไปทีละคนจนหมดสิ้น ด้วยกลยุทธ์นี้พวกเขาจึงบุกเข้าไปในป้อมปราการได้อย่างง่ายดาย แต่ทว่าภายในป้อมนั้นกลับมีศัตรูอีกมากมาย พร้อมอาวุธหนักครบมือโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ ฝ่ายศัตรูมั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะในครั้งนี้ เนื่องจากมีกำลังพลที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด ในตอนนั้นเอง นักรบทั้งหมดก็ยกอาวุธของพวกเขากลับขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาเปิดใช้งานกลไกที่ด้ามจับของร่ม และเริ่มหมุนมันอย่างแรง ทันใดนั้น ใบมีดที่คมกริบก็พุ่งออกมาจากอาวุธของพวกเขา ใบมีดนับร้อยนับพันถูกยิงออกไปเป็นระลอก มันสาดเข้าใส่ศัตรูราวกับสายฝน สร้างความตื่นตะลึงให้กับเหล่าศัตรู จนพวกมันตั้งตัวไม่ติด และหลังจากสิ้นสุดการโจมตีระลอกแรก เหล่านักรบเจ้าของร่มก็เริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ ด้วยท่าทางอันแปลกประหลาด